ณ เมืองแห่งหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า คิดไม่ถึงเลยว่าคนอย่างฉันจะมีโอกาสได้ดื่มชาชั้นสูงแบบนี้ด้วย ถ้าพี่ฟางชอบ เดี๋ยวฉันฝากกลับไปครึ่งชั่ง กริ๊ง กริ๊ง ว่าไงบ้าง มันไม่ตาย วุ่นวายแล้วสิ เซี่ยเทียนหยู บุตรชายของผู้อาวุโสใหญ่ตระกูลเซี่ย ตระกูลผู้ดีกลุ่มแรกที่เข้าตระกูลยุคใหม่ มันไม่ตาย เป็นไปได้ยังไง แต่ก็ไม่ต้องห่วง พวกเราเคยกำชับต่อหน้าไปแล้วว่า ไม่ให้เหลือหลักฐานอะไรไว้มากที่สุด ก็พัวพันมาถึงแค่ฉัน ไม่ถึงนายหรอก ฟางหู่ หัวหน้าแก๊งพยัคฆ์ดำในดินแดนฉีหลู่ ยอดฝีมือชงเสวียงระดับ6สูงสุด นายไม่เข้าใจที่สกุลชูถูกเรียกว่าเป็นเผ่าหมาป่าเหนือได้ ไม่ได้มีแค่ชื่อหลายๆเรื่องไม่จำเป็นต้องใช้หลักฐาน นายหยุดเอาไว้แค่นี้ก่อน ถือว่ามันดวงดี กลับไปสืบก่อนว่าใครช่วยมันไว้ วางใจเถอะ นายไม่ต้องพูด ฉันก็สืบให้รู้เรื่องอยู่แล้ว ผู้อาวุโสสองคนของเรา ฉันไม่ปล่อยให้ตายฟรีหรอก เสียใจไหมกับสิ่งที่ทำลงไป ไม่ แล้วนายจะเสียใจ แล้วก็นะ ต่อไปคนที่มีไอสังหารแรงขนาดนี้ ไม่ต้องสั่งให้ฉันออกมาชงน้ำชาให้อีก เสียของ เฮ้ย วางท่าสูงส่งไปเถอะ ถ้าไม่ใช่เพราะคนที่อยู่เบื้องหลังของเธอแล้วก็ ชูวี่ ฉันไม่มีทางปล่อยแกไว้แน่ กล้าแย่งผู้หญิงของฉัน อย่าว่าแต่สว่าอย่างแกเลย ต่อให้เป็นเง็กเซียนฮ่องเต้ ฉันก็ไม่กลัว ณ รถไฟแห่งหนึ่ง ใกล้เคียงกับความเร็วเสียงแล้วมั้ง ความเร็วของยอดฝีมือชงเสวียงระดับ5 วิ่งด้วยพลังทั้งหมด ฉันในตอนนี้เร็วถึงระดับนี้ได้ง่าย เหมือนพลิกฝ่ามือ ถ้ารู้แบบนี้แต่แรก 16 ปีก่อน ต่อให้ต้องแด่ดิ้นกับพื้นยังไง ก็จะมาให้ไถ่ซานให้ได้ ในหัวเซี่ย คนที่ทะลวง 240.9 เข้าสู่ทรงเสวียงระดับ 8 ตอนอายุเท่าฉัน ต่อให้เป็นยอดเพชรอันดับหนึ่ง คนนั้นก็เถอะ เขาอายุมากกว่าฉันไปตั้ง5 ปีเต็มๆ เหยียนจิง ฉันกลับมาแล้ว ดูนั่น นั่นเหลิงซือเมิ่ง คุณพระคุณเจ้าช่วย ใช่นางฟ้าเหลิงซือเมิ่งจริงๆด้วย 1 ใน 10 ยอดเพชรรุ่นเยาว์ในระดับเทียนเจียวของหัวเสี่ย เธอมาทำอะไรที่นี่กันนะ ซื่อๆ มารับฉันเหรอ น่ารักที่สุดเลย ซื่อๆของเรา ก็ถ้าฉันไม่มาที่นี่ หลังจากนี้นายก็จะไม่ยอมมาเจอฉันแล้วใช่ไหมล่ะ หลังจากนี้ถ้าอยากได้ข่าวคราวของนาย ฉันก็ต้องดูผ่านสื่อหลักอย่างเดียว อย่างนั้นใช่ไหม ท่านประธานซู อย่าบอกนะว่าเจนนี่รู้แล้วว่าบ้านเราวางแผนไว้ยังไง ฉันไม่ใช่ประธานซู พอไปหลงเฉิง ฉันก็เป็นแค่พนักงานตัวเล็กๆคนหนึ่ง ไปกันเถอะ อย่าอยู่ขวางการจราจรที่นี่เลย ฮะ นี่ลากนางฟ้าของพวกเราไปแบบนั้นเลย แล้วนางฟ้าของเราก็ไม่ขัดขืนด้วย ฉันผิดเอง ฉันคอยให้นายเป็นโล่ตลอด เมื่อคืนคงเจออันตรายสินะ ถึงจะไม่รู้ว่านายหลุดมาได้ยังไง แต่ฉันตกใจมากจริงๆ ฉันก็ยังสบายดีอยู่ไม่ใช่หรอ รู้ไหม ตอนนั้นฉันร้อนใจจนอยากจะตามไปซะให้ได้ แต่มันก็ไม่ทัน ฉันกลัวจนร้องไห้ ฉันกลัวว่านายจะตาย นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว ที่ฉันหลั่งน้ำตา แล้วก็เป็นครั้งที่สองที่ฉันหลั่งน้ำตาเพื่อนาย ตอน6 ขวบ เธอร้องไห้คนเดียวซะที่ไหนเล่า ฉันโทรหานายจนสายแทบไหม้ โทรยังไงก็โทรไม่ติด พอโทรติด ได้ยินเสียงนาย ฉันก็ชื่นใจขึ้นมาบ้าง ซื่อๆ ขอบใจนะ ลอยละลิ้วไปแล้วนางเอกกู ชูยี่ เราเป็นเพื่อนที่สนิทกันที่สุด เป็นคู่หูที่ดีที่สุด ในโลกนี้ นอกจากพ่อแม่แล้ว นายคือคนที่ฉันใกล้ชิดที่สุด แต่ว่า สุดท้ายก็เป็นแค่เพื่อน ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันวู่วามเอง ฉันขอโทษ ลุงเฉิน รบกวนจอดรถหน่อยครับ นายโกรธเหรอ จะเป็นงั้นได้ไง ตอนนี้ทั่วทั้งอินเทอร์เน็ตกำลังลือว่าเราสองคนคบกันอยู่ แค่นี้ฉันก็ได้เปรียบแล้ว ชูยี่ คุณหนู ทั้งที่คุณหนูก็ พอแล้วค่ะลุงเฉิน ไปกันเถอะ แล้วก็ไปเตือนเชี่ยเทียนหลู่ด้วยนะคะ ถ้าเขากล้าทำอะไรชูยี่อีกแล้วก็ ไม่ฉันก็เขาต้องมีคนตายกันไปข้างนึง โทรศัพท์ขามาก เธอทำแบบนี้เพื่อปกป้องมันใช่ไหม ที่จริงหลายปีมานี่ มันก็เป็นไม้กั้นแมลงวันให้เธอมาเยอะแล้ว ที่เธอทำมันก็ไม่แปลก แต่ว่าฉันไม่ชอบให้มีคนมาจับมือเธอ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แต่โดยเฉพาะไอ้สวะนั่น นายนั่นแหละสวะ คิดว่าตัวเองเป็นใคร สมองมีปัญหาหรือไง ฮะ ฉันจะจับมือใคร แล้วมันเป็นปัญหาอะไรของนาย อย่าคิดว่าแค่กระดาษแผ่นเดียว เท่ากับฉันเป็นคนของนายนะ ฟังให้ดี ชีเหิง ต่อให้นายเป็นทายาทสำนักโบราณ ต่อให้นายเป็นโอรสสวรรค์ นายมันก็ไร้ค่าในสายตาฉันอยู่ดี ฉันจะฆ่ามัน งั้นฉันก็จะตายไปพร้อมกับเขา อย่าให้มีอีก ซือเมิ่ง ตอนที่ฉันจับมือเธอ ฉันรู้ว่าเธอเองก็รู้สึกเหมือนกัน ตอนนี้เธอคงแบกรับความกดดันที่ยิ่งใหญ่บางอย่างไว้อยู่วางใจเถอะ คราวนี้ฉันจะยืนอยู่เบื้องหน้า คอยกันลมกันฝนให้เธอเอง ไปวงแหวนเหนือครับ คุณผู้ชาย ข้างหลังเหมือนจะมีรถคันหนึ่งตามพวกเรามาตลอดเลย เดี๋ยวให้ผมลงข้างหน้า แล้วคุณก็ขับรถกลับเข้าเมืองไปเลยนะครับ ไอ้สวะนั่นเลือกที่ฝังศพให้ตัวเองแล้วว่ะ เหมือนมันจะจงใจล่อให้พวกเรามาที่นี่เลย ไม่กลับบ้าน แถมยังไม่ติดต่อกับบอดี้การ์ดส่วนตัว แต่ดันมาสถานที่ห่างไกลใกล้ป่าแบบนี้ อย่างกับวางแผนเอาไว้แล้ว จะสนใจอะไร งานนี้นายน้อยอยู่ สั่งมาด้วยตัวเอง กะอีแค่สวะคนเดียว จะกลัวอะไรล่ะ ฉันจะไปฆ่ามันเอง ก็จบแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เรื่องนี้เพิ่งออกมาแค่2ตอนนะครับสำหรับใครที่อยากดูต่อก็ชอบนะครับ ชื่นชอบไม่มากก็น้อยก็ฝากกดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยเนาะวันนี้ผมอัดหูฟังนะครับ บางทีเสียงพระเอกมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะครับ บางคำผมก็อาจจะเติมเข้าไปเองด้วยนะครับ เพื่อให้คลิปมันมีอรรถรสขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ในช่วงฝึกพากย์เท่านั้นนะครับ ใครที่ไม่ชอบยังไงผมขออภัยล่วงหน้าณที่นี้ด้วยนะครับ